ได้ไหมว่าหัวใคร
จ้าจ้าจ้า จ้าขอบคุณค่ะ
เคยหนุนตักพี่
เอ้ยขอบคุณค่ะ
เจ็บปวดอยู่ดี เมื่อพี่ได้ฟังข่าวเขา
เอาเถอะ แม่ก่อย
เจ้าแต่งงานแล้วน้องแก้วเจ้าลืมลากเรา เจ้าทุยเลยนั่งซึมเศร้า ฝากความเหงา ใส่ทาน ตะวัน
อย่าลูก
สวัสดีครับ
บ่เห็นปี
สวัสดีครับผม
โจ้โบ้พาเลาะ อี พี ที่สิบห้า
ยี่สิบ ห้าครับ
อ้าวมาแล้วนะครับบาวโบนะครับเนาะว่าได้พ้อกันโดนเนาะพี่น้องอ่ามือนี่มาจากนครคำแคนแล้ว
มาแล้วครับ ค่า ค่าโควิดครับยากหลาย
นะครับอ่า อ่ายากหลายยาก
หยุดยัง
ลูกยากเมียพร้อมแล้วเนาะ
เมียผมมีครับ
เอาเมียไปยัง เมียถูก
เมียถูก
โอ
กินประตูตาย
้ยเมียกินปลาทูตาย <laughs> เอามือนี้ครูโบสิพามาใส่เนี่ยคือมืดแท้
นี่มาเลาะเลาะเลาะทงครับเลาะทง
อ่าบ้านนี้ตอน
มันได้เหนือ
ตอนแรงๆจักหน่อยเนาะ
แรงพอดี
เออ
มื่อนี้อันเขาเอิ้นว่าหยังพระพระจันทร์ใกล้ๆเขาเอิ้นว่าหยัง
เออครับ
ใกล้ๆเขาเอิ้นว่า หยังวะ
เมื่อวานวันจันทร์ วันพระ
วันพระมื่อนี้เขาเอิ้นมันมีมีแนวเอิ้นเนี่ยมื่อนี้
อ่า หนึ่งคำ
แนมคำแนมนำคำ
บ่แม่นวันนี้มันเป็นพระจันทร์ที่ไกลที่สุดในโลก
ว้าโอ้
อ่า
เอา มันคือไก่นะ
ปีนี้มันเป็น เบิ่งข่าวมื้อเช้านี่ครับ
เออมาหากันไก่ปานนี้กันยังพระจันทร์แห่งไก่ก็ห้องอยู่เนาะ
เบิ่งข้อมูลจากข่าวผมก็บ่รู้เดี๋ยวผมไปศึกษามาใหม่ก่อน
เอาไม่เห็นหน้ากันโดนขึ้นรอแท้
ว้ายคน
ว่า
รอครับ
เออน้ำหนักก็ลดลงบ่เฮ็ดหยัง
หนักเหลืออยู่เก้าสิบเอ็ดครับเดี๋ยวนี้
บ่ไปเฮ็ดอีหยังมาครับ
เป็นเบาหวาน
<laughs> โอ้ยมันเป็นขี้จืดเนาะ <laughs> เฮ้ย
หมอ
เออ
หมอให้ไปตรวจอยู่บ่กล้าไป
เออนั่นคือประกาศไป
ย่านไม่ได้กินเหล้า
เอา <laughs> เอาว่าเป็นหยังบัดนี้เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะว่ามื้อนี้อ่าครูโบสิพาเฮามาเบิ่งอ่าวิธีการเฮ็ดอีหยังนะครับพิเศษแหน่จักหน่อยมืดๆนะครับมีดารารับเชิญนำเนาะครับเนาะเอาจักครู่มาเบิ่งกันไหมนะครับเนาะว่า
เอออย่างพ่อลูก
ครับ
อ่าบาวโบครูโบสิพาเฮาไปเบิ่งหยังสักครู่ครับสวัสดีครับแม่เหนือครับแม่เหนือนะครับ มื้อนี้นะครับครูโบพามานะครับบ้านแม่เหนือนะครับ ว่า ส่วนมาหยังสนามมาส่วนกินข้าวแลงนะครับเนาะแม่เหนือเฮ็ดอีหยังเนาะ
พี่กันสมพักค่ะ
สมผักอีหยังครับ
สมผักบัวค่ะ
ผักบัวมันเป็นยังไงเนาะผักบัว
ผักหอมต้นเท่านี้ล่ะค่ะ
โอ้เป็นยังเคลื่อนผักบัวเหรอแม่
อันโบราณเพิ่นว่าเอิ้นเด้
โอ้
คนอยู่บ้านหนองบัว
โหเพิ่นอยู่บ้านหนองบัว <laughs> บ่ได้อยู่บ้านหนองบัวได้อยู่บ้านโกยนะครับเนาะ
อยู่บ้านโกย
เออผักบัว
พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดว่าผักบัวเด้ก็เอิ้นว่าผักบัวนำเพิ่น
อ๋อครับโอ้บัวบัวไม่เอกบัวนี่เนาะ ครับอันนี้คือขั้นตอนการหยังครับนี่
เออก็สิเรียนนี่ล่ะก็ก็กำลังกันนี่สิคั่นส้มค่ะ
อืมที่ขั้นสมกินกับหยัง
กินกับอัน ป่น กับแจ่วเฮาน่ะค่ะ
กินกับป่นอ๋อครับครับ อ่าโอเคนะครับเนาะ
อันนี้ก็คือจะได้กินแต่กับป่นกับแจ่วกับลาบงัวก็ได้เด้อค่ะได้ได้ได้หมดทุกอย่าง
คันคัน ว่าโอ้ ครับ ลาบงัวขัวไก่ก็ได้เนาะ
แล้วแต่มัก
อ่าแล้วแต่ชอบเนาะโอ้ถ้าพ่อ
ค่ะ
บ่าวโบ จานโบเพิ่นมา ส่วนมาละแหม่นึกว่ามีอีหยังนะครับมีการทำถนอมอาหารของคนอีสานนะครับเนาะ
ค่ะคนอีสานต้องต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ
อ่าคือคือการ อ่าถ้าเปรียบกับประเทศเกาหลีเขาเอิ้นว่าอย่างเนี่ยเกาหลีเขาที่ประมาณว่ากิมจีได้เนาะ
บ่รู้เด้อบาดนี้เด้อบ่ได้ไปอยู่กับเกาหลี
เออโอเค เออก็สมผักของเกาหลีเขาเอิ้นกิมจีล่ะคุณแม่
เพิ่น
<laughs> เออ
เจ้าบ่จัก
อ่า <laughs> อันนี้ก็ เป็นหอมยังก็หอมยังก็ครับคุณแม่
หอมบัว
หอมบัวนะครับเนาะอ่า
หอมบัวแต่โบราณเฮานี่
ครับผมเอาอีก
อันยามฮอดอันสามเดือนเพิ่นก็กู้เข้าไปไว้
อืม อ
กู้ไปืไว้แล้วก็
ม
พอฮอดเดือน อ้ายเดือนนี้เพิ่นก็มาปลูก
อืม
อันเนี้ย
ครับ
เป็นหัวเป็นหัว
เอา
มันเป็นหัวแล้วเพิ่นก็เก็บไว้
เอาเก็บไว้นะครับ
กู้กู้แล้วก็เก็บไว้บัดยามปลูกเราก็ปลูก
อ๋อ ครับโอ
ยามนั้นเราก็มาคั้นส้ม
้ อืมวิธีการถนอมอาหารนะครับของคน
ได้อีกเดือนหนึ่งเพิ่นก็เก็บ
ภาคอีสาน
เก็บแล้วอีกเพิ่นเดือนหนึ่งเพิ่นก็กู้เข้าไว้
ครับอ่าต่อไปเทียดอย่างต่อขั้นตอนต่อไป
คั้นส้มตัวค่ะ
อ่าจักหน่อยมาเบิ่งไหมเนาะขั้นคุณแม่ครับผม
จ้า คั้นส้มตัวค่ะ
สักครู่นะครับจานโบเห็นยังครับ
กินลาบงัวครับ
โอ้ยลาบงัวจังใดวะเนี่ย
อ๋อที่เป็นแดงๆหรือจังก้อยงัวเนี่ย
ลาบงัวหยังคือเป็นจังซี่
งัวน้อยงัวน้อย
ว้ายมาขับเปียกด้วยเนี่ย
เฮ้ย
ว้ายอุ้ยแมว แมวทั้งโอ้ย โอ้ยอยากออกเอฟเฟกต์น้ำ
อ๋อ แมวได้มา
แมวเลยมา
มาเลยแมวครับมาเลย
เอาบ่
มาเลยนะโอ้ยไปแล้วบุญพี่น้อง
ตายเลยพักมันไปก็ได้วันนี้โอ้ย
ไปไปแล้วนานพัก
ครับนี่ครับ
โอ้ยตกใจหมด เฮ้ยไม่คือมีเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์จ้างมาครับจ้างมาจาก
จากมาได้ใส่นะครับเอฟเฟกต์ครับ
มาเอฟครับ
บ้าน เอ เอฟ นะครับวันนี้บ้าน
ครับผม
เอ เอฟ มานำครับยินดีต้อนรับบ้าน เอ เอฟ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ ครับบ่าวต้นนะครับ
ครับ
อันนี้บ่าวอาร์ตนะครับบ่าวอาร์ตนะครับอันนี้เลขาผมครับเลขาผมเลขาอุ้ยครับผม
สวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้พามาเลาะทงเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาเลาะทงมายามยายเหนือนะครับเนาะปานใดพอเฮาสิดังล่ะจันโบ กดไลค์กดแชร์
หมอดูว่าอีกสิบปี
<laughs> ว่าอย่าบอกไปไกลปานนั้นด้วย
สิบปีแล้วหนีตาย
ดีละดีแล้ว
ผมก็แล้วกี่รอดไม่รอด
เออ อย่าลืมนะพี่น้อง
โอ้ดังนี่เยอะ
อยากให้
เขาเปิดตอนนั้น
ให้ให้โจโบพารอดดังอ่ะซอยกดแหน่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเนาะกดติดตามซุมเฮาแหน่
โอ้สม
เออกดแชร์นำแหน่
ลาบงัวใส่เงาอะไรเบิ่ง
มา <laughs> ลาบงัวยังคือสม
ใส่เงาเลยใส่เงา
ว้าย
ได้อีกแล้วครับเนี่ย ขัวแล้วอีกครับนี่มือนี่ยำกันนี่ไม่รู้จักแล้วนี่ของไผ่เป็นของไผ่นี่ขัวแล้วนี่
นั่นแหละ เอาไอ้เบาอาดอมน้ำเนี่ย <laughs> อ้าวไม่เห็นหน้ากันโดนนะครับบาโบก็ขึ้นฮอดนะครับขึ้นฮอดแฟนคลับถามหาเราหลายหลายบาโบผู้โบไปซ้ายว่าท่าน
ครับครับ
เรียกว่าไปยังไปนครคำแพน
ไป
มีธุระ
เทสมือครับช่วงนี้ผลิตมือ
โอ้ผลิตมือ
ฤดูกาลแม่เขาจะจุดแล้วปุ๊บไฟ
อ่าที่ขออนุญาตอันขั้นเปิดเนาะที่พา
นะ
คณะบ้าน เอ เอฟ ไปเยี่ยมจักมือเด้อ
ไปครับไปไป
อ่าพาไปเที่ยวได้เด้อไป
เดี๋ยวครับข้อแห้งกินน้ำมัน
อ่ากินน้ำ ไงคือได้ไอพร้อมกินน้ำ
อืม
อืมกินน้ำอมฤตพี่น้อง กินกับกินเป็นตาแซ่บเป็นตานัวน้ำหนักก็ลดลง
ครับรถ
เป็นเบาหวานว่าซั่นเด้
ท่านละเป็นอยู่หมอท่านละวินิจฉัย
โอ้บ่ <laughs> เอ้ยพาไปหายายเจือนคันเป็นเบาหวานจะได้เป็นเพื่อนกัน
ไปเล่าเนาะ
นี่
ถามว่าเป็นไงคือเป็นวันกินน้ำจังเศร้า
กินหยังล่ะ
เราก็กินนี่แหละครับเพื่อกันนะครับตะกี้
<laughs>
กินยัง
ต้มไก่ ลาบงัว
มากหลายมาต้มไก่
เออ
โอ้ขอโทษครับ
เอาลงไปแม่
โอ้ย
เขาตะวันเขียนมา
นั่น บักหลงเป็นหมาเด้
บักลงบักลงมาแม่มาแม่
เอาให้มันกินน้ำแม่มะขามนะบักหลงนะ <laughs> เอาพี่น้องจังหน่อยมาเบิ่งไหมกูโบสิพากินหยังอีก
เดี๋ยวพี่ควาย
แบบนี้ละแม่ยี่เฮ็ดหยังครับ
ขั้นสมผักตัวนี้
โอ้ขั้นสมพักนะครับเนาะโอ้เนี่ยนะครับพี่น้องเมื่อกี้เนี่ย
จ้ะ ใส่ จ้ะใส่เกียร์พอดีแล้วค่ะ
อ่าหลังจากที่นั้นมาใส่เกลือพอดีนะครับเนาะใส่ไปเมื่อกี้อืมขั้นขั้นบีบไปนี่บ่แม่
จ้ะ จ้ะ
โอ
น้องเพิ่น้ กำลังนั่งสัมภาษณ์
อู้เบิ่งในพี่น้องเมื่อกี้มันมันยังเป็นฟูๆอยู่เด้
จ้ะ
เห็นบ่บัดนี้เฮาขั้นไปขั้นมามันยุบลงนะครับ
จ้ะ
โอ้ขั้นตอนการขั้นนี่
เออ
ขั้นเสร็จแล้วนี่ใช้เวลาโดนบ่ได้ครับแม่
มันที่เข่าขาดผม
เจ็ดนาทีเหรอค่ะเจ็ดนาที
เจ็ดนาทีก็
จ้ะ
สามารถเสร็จเนาะ
เหลืออีกนะเนี่ย
อืม
อะไร
เอา
เอาไปเพิ่งไปเก็บมาให้ไหมครับนี่
โอ้ไปเก็บมาอีก
โอ้เจ็บไม่ไม่บอก
โอ้ยเก็บมาสดๆร้อนๆเลยครั้บ
โอ
โอ้ก็จะหอน
ซ่อนซ่อนบ่
น้ำรถ
ซ่อนบ่ต้องใส่น้ำเด้อซ่อน
โอ้มันเป็นสูตรครับสูตรโบราณครับ
แจมแจมมันมีน้ำรถ
อ่านะครับมาอีกแล้วครับ
โอ้ยเก็บมาไปป้าดมางามแต่ผักไหม
อืม โอ
โอ้
้
ปลูกเองเนี่ยธรรมชาติเนี่ยครับ
ยเจ็บมาจากสวนเนาะ
สวนธรรมชาติเด้อพี่น้องบ่บ่ใส่บ่ใส่วัตถุกันเสีย
หาก่อนซื้อมาครับ
บ่ใส่หยังพี่น้อง
โอ้
ในมันในมัน
ยมันซื้อขาตั้งไหนจากสวนแม่
ในมันในมัน
โอ้ได้มันเหรอ
จากนั้นจากนานพักนะครับแม่อันเก็บไว้กินโดนบันไดครับเนี่ย
โอ้ยมืออื่นก็ได้ กินแล้วค่ะเนี่ยว่าพัก
บ่เก็บไว้ได้โดนปันไดครับ
ฮะ
เก็บไว้ได้โดนปันไดอันเนี่ยพัก
โอ้เขาเข้าตู้เย็นก็สิได้อยู่สองวันค่ะ
เอาสองสามวันเนาะวิธีการถนอมอาหารนะครับของคนอีสานนะครับขั้นขายเด้ขายได้จังมือนี่
จ้า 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 โอ้ยถ้าขายก็ขายได้มื้อเดียวละค่ะเนี่ย
เบิดเล่นบ่เนี่ย
หมดละค่ะเนี่ย
อู้ขายดีนะครับธรรมชาตินะครับ
ขายดีต้องหอมนั่นสิโอ้ยสุดยอดเลยค่ะหอมบ้านนี่จะจะดีก็หอมืต้นนั่นตลาดเลยค่ะเนี่ย
ครับ อ ม อ๋อครับผม
หอมต้นตลาดนี่จะ
อ๋อ
เขาจะบ่มักกินแต่หอมมัน
อืม เอออันนี้เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาหมูแพงบ่นี่แม่
โอ้ยบ่เว้าดอกค่ะกับหมูแพง
<laughs>
เอา
อ่าล่อเล่นนะแม่เนาะอ่าแล้วก็หาแนวกินแท่นก็ได้หมูแพงเขาก็มากินผักเพื่อสุขภาพก่อนนะครับผักปลอดสารพิษนะครับ
ค่ะ ค่ะว่าเป็นหยัง จ้ะ
มันเป็นอย่างนะครับเศรษฐกิจก็ดูแลช่วยกันนะครับประเทศไทย
จ้ะ
<laughs> อ้าวโอเคครับเดี๋ยว จักหน่อยอ่าเฮากะสิมาซิมนะครับซิมว่าเวลาเสร็จแล้วเป็นไงให้แม่คั่นต่อจักหน่อยนะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวสงดอีกจักหน่อยก่อนค่ะนี่ยังค่ะนี่
เอา เป็นจังไดครับมื้อนี้แล้วยังครับ
แล้วล่ะค่ะนี่
โอ้แล้วแล้วเนาะ
ขั้น
เออ
เออ
เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ส่งเคียงเรียบร้อยแล้วค่ะนี่
อ้าว เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้เอาไปไปใส่น้ำนี่ก็
น้ำมันแซ่เข่าเฮาค่ะน้ำแซ่เข่าเฮา
มาเขา อ๋อน้ำแช่เขา ครับแต่ว่าตอนนี้กินได้แล้วมั้งครับเนี่ย
กินได้แล้วค่ะนี่
เอาขออนุญาตแม่ขออนุญาตให้อ่าครูโบเบาโบซิมเนี่ยจังหน่อยเด้อ
เฮ้ย
ชิม
เอา
โบ
ได้ได้ได้ป่ะเนี่ย
เอาละครับใหญ่ๆแล้วโบ
ได้เลย
อย่าตัวเด้ออย่าตัวเด้อ
อร่อย
อ่า
ไว้อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยนะครับอ่ะ
อร่อยคำใหญ่ๆเลย
คำใหญ่ๆนะ
สัตว์เลย
เอาพี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง
อร่อยอร่อยเอารุ่นใหญ่ๆเลยอร่อยอร่อย
เออ อ่า
เดี๋ยวครับ
เอาเบิ้งเอาผู้นั้นก็อยากมากินน้ำมาเนี่ย
ฝีมือฝีมือล้วน
ครับเห็นเป็นตาแซ่บไหมครับ
ๆเออครับ
งับมาเนี่ยงูเป็นไงพ่อ
ฝีมือล้วนๆนะครับ
เป็นยังไง
ฝีมือล้วนๆนะคะเด้อ
โอ้
โอ้
เอาค่ะ สุดยอดค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ได้การนะครับเอา
นี่ปนป่านี่เจ้า
เอาไปเอกบ้านเอเอฟ
สุดยอดเลยค่ะ
อุ้ยป้าถั่ว
อร่อยไหมคะ
อื้อหื
โอ
อ้
สุดยอดจะชิมอีกไหมคะ
เบาต้นบ้านเอฟ
กินบันได้บ้างครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เอาขอสัมภาษณ์
โบราณที่
เพิ่งขั้นปุ๊บแซ่บเลยครับ
อันต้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 นบ้านเอฟนะครับ
ครับ
ต้นบ้านยศไสครับผม
อร่อยครับ บ้านเอฟครับบ้านยวนไอ้บ้านสีชมพูครับ
จังหวัดจัง จัง บ้านเกิด สีชมพูนะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้เป็นยังไงครับมาบ้านแม่หยือมื้อนี้
ขอนแก่นครับ ครับผม กับไอ้ประทับใจครับแมนครับ
ประทับใจบ่ ครับ
ครับ
บรรยากาศดี
อันนี้ อ่าโอเคบรรยากาศดีนะครับมันมันเสียที่มืดไปหน่อยเนาะ
ครับผม แมนครับ
แต่ว่ามื้อนี้เฮามาลองชิมอาหารพื้นบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ครับผมเฮ็ด
ค่ะ
เออคือ
สดๆขั้นข้ามือ
คันข้ามือ
น้ำมือค่ะ
ซ้ำเป็นข้ามือได้ครับ
ครับ
อืมเป็นไงคือ
สุดยอดหอมบัวบ้าน
แซ่บบ่
แซ่บครับผม
เฮาเลยค่ะเดี๋ยวบ่ได้
ครับ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปหาร้านแป๊บนึงนะครับผม
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณ
ผมขอได้ไปหาหลานนะ
<laughs> เอา มื้อนี้ บ้าปูจะเฝ้าไปหาร้านนะครับเนาะ
ร้านเดียว
เออ อ้อยฟังเอาเด้ออ้อยเด้อร้านน้อยร้านใหญ่ <laughs> เอา ขออนุญาตนะครับวันนี้นะครับขอบขอบคุณแม่หยือนะครับเนาะ
ครับ
ที่ ให้ความรู้นะครับว่าวิธีการถนอมอาหารของ อีสานบ้านเฮานะครับโดยวิธีง่ายๆนะครับสามารถหากินได้นะครับ หมูแพงก็กินส้มผัก ก็ได้นะครับเนาะ
ครับ
อี พี นี้ฝากพี่น้องบาโบ
ครับผม
อ่า อี พี นี้ อย่าลืมกด
อย่าลืมกด
กดไลค์
สับตะไคร้
โอ้ซับตะไคร้
หัวคา
ไหวบ่แม่น
เอาบ่แม่นบ่
<laughs> กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดสับตะไคร้กดแชร์
กด subscribe
กดสับตะไคร้กดกระดิ่ง
อ่า กดกระดิ่ง
กระดัง
อ่ากระดัง
คล้อง
อ่าปัน
มองหลวงพ่อ
อ่าปันในเฮาสิดัง
บ่รู้
ตีไปหลายอย่างเลยเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวดังเขาดัง ผมจะจะมาคุณพี่น้องครับ
อ่า
อย่าลืมยาคาเขียตือครับ
เอาเอาโอเคเป็นทางการเอาสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็ขอจบ อี พี ยี่สิบห้าเพียงเท่านี้นะครับพอกันไหม
ครับ
อี พี ยี่สิบหกบาวโบสิพาไปใส่นะครับทีมงานสิพาไปใส่นะครับ
ครับผมว่าไปไหนเดี๋ยว มื้อนี้
อย่าลืม
มาอยู่บ้านกล้วยเดี๋ยวมื้อไปครับ
อ่า โอเคครับ ไปกินก้อยเหรอ
มื้อเจ้ากินกล้วยแต่
โอเค
แต่เหนือสปอนเซอร์หลักยังเป็นทางการ
<laughs> โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับ อย่าลืมนะครับ
ครับ
ให้เฮาแน่นะครับ เพื่อสิได้ สิพาไป ชม อี พี ทั้งบึงกาฬว่าได้ไปจ้าเจ้าพี่น้อง
บุญการว่าบุญไฟบุญไฟพี่นารับประกัน มีบุญบั้งไฟ หากว่ามีผมจะตอกไว้หน่อยจุดบังโซ่
แน่นอน เอาครับสำหรับ อี พี นี้
ครับ
อี พี ยี่สิบห้าก็ขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องไปเพียงสำเนียงนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ